สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ คลิปนี้ก็อัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว ABS นะฮะปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะสีแดงใหม่นะครับ สำหรับตัว สองพันยี่สิบสี่ นี้จะเป็นสีแดงด้านนะฮะถ้าตัวก่อนนี้นะฮะหรือว่าตัว สองพันยี่สิบสาม ก็จะเป็นสีแดงเงานะฮะตัวนี้ตัวใหม่นะฮะก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับ ตัวนี้ระบบเบรกนะฮะข้างหน้าก็จะเป็นดิสแล้วก็มี ABS นะครับนี่ฮะ ก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะฮะปั๊มดิสสีทองนะฮะ ล้อแม็กสีทองนะฮะขอบ สิบสี่ นิ้วนะครับเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะฮะยางนอกก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี อย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ไฟหน้านะฮะเป็น แอล อี ดี นะฮะเป็นไฟหน้าคู่นะครับนี่ฮะสวยมากนะครับแล้วก็เนื้อสีก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะฮะก็จะมีปั๊มดิสสองข้างนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ดิสหน้านะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นดิสหลังนะฮะแต่ว่าข้างหลังนี่จะเป็นดิสเบรกธรรมดาจะไม่มี ABS เหมือนข้างหน้านะครับ ในส่วนของราคานะฮะอันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ เงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ราคานี้ร้านโอนให้ทำทะเบียนทำพรบให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว ABS นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี นะฮะหนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะครับ ตัวนี้เครื่องสี่วาล์วนะฮะสำหรับ Honda Click นะฮะเป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบนะฮะขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ เครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบนะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่ หกสิบ มิลนะช่วงชักนี่ ห้าสิบห้าจุดห้า นะฮะหนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะลูกใหญ่มากนะครับตัวนี้จะไม่มีสตาร์ทขานะฮะเพราะว่า ถึงใส่ไปก็กดไม่ลงนะครับเพราะว่าลูกหกสิบมิลนะฮะแล้วก็สี่วาล์วนะกดไม่ลงแน่นอนนะครับ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นล้อแม็กสีทองนะฮะยางนอกก็เป็นยางแบบเรเดียนนะจะไม่มียางในนะฮะ ยางนอกก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะฮะ ข้างหลังก็เป็นดิสนะฮะแต่ว่าเป็นดิสเบรกธรรมดานะฮะจะไม่มี ABS นะครับเนี่ย ตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วย น้ำนะฮะก็จะมีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะฮะน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับส่วนน้ำมันเครื่องก็ครั้งแรก หนึ่งพัน กิโลนะฮะพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ ทุกๆ สี่พัน กิโลนะฮะสีแดงนี่สวยนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแดงนี่สีแดงสวยมากนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะฮะไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะฮะไฟเลี้ยวก็ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับเนี่ยฮะ คันนี้ก็ถือว่าใหม่มากนะครับเนี่ยรถผลิตวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนี่ย วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาเดือนพฤศจิกาให้นะฮะเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่สักคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนวันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว ABS สีแดงใหม่นะฮะสีแดงก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับ ส่วนราคาตอนนี้ก็ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ตัวนี้สตาร์ทด้วย smart key นะฮะหรือว่ารีโมทนะฮะ วิธีใช้นะกดรีโมทนะฮะเปิดสวิตช์กำเบรกกดสตาร์ทบิดคันเร่งไปได้เลยนะฮะแล้วก็มีระบบ Idling Stop ด้วยนะครับแล้วก็ ระบบเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะก็จะมีโหมดระยะทางนะฮะ เกจน้ำมันนาฬิกานะก็จะมี trip A trip B ก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ นี่ฮะสวยนะฮะสีแดงด้านนี้สวยนะครับ ผ้าเบาะก็จะเป็นสีดำนะถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ยูบอกก็ใหญ่นะฮะยูบอกนี่ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะฮะในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันของ Honda Click ก็อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลต่อลิตรนะฮะก็ถือว่าประหยัดนะฮะเติม สองจุดหนึ่ง นี่สามารถขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะฮะ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับแต่ว่าราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะฮะแต่ว่าของเราก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนค่าพรบนะของเราก็ขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อย บาทนะครับ ก็คือจ่าย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นี่เอารถไปขี่ได้เลยนะฮะรอรับป้ายทะเบียนกับคู่มือได้เลยนะฮะราคานี้ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนทำพรบให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ มีให้เลือกอยู่สามสีนะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว ABS นะฮะก็จะมีสีแดงด้านตัวนี้นะฮะเป็นสีเดียวนะฮะที่เป็นสีด้านนะครับ แล้วก็สีดำแล้วก็ สีเทานะครับ แต่ว่าสีดำกับสีเทานี้จะเป็นสีเงานะฮะส่วนสีแดงก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับราคาก็เท่ากันเลยนะฮะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนนะฮะเอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะถ้าคลิปดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ